สวัสดีครับ มาเปิดกล่องนะครับ ปืนที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้เป็นขนส่งนินจานะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านไหนครับ ไม่เห็นมีแจ้งเข้ามาเนาะ เป็น double barrel นะครับ เป็นกล็อกเนาะ เป็นกล็อกสิบเจ็ดนะครับ double barrel นะครับ ให้ดูเนื้องานกับรายละเอียดก่อน โอเค นี่นะครับตัวปืน ค่อนข้างใหม่นะครับ มีรอยถลอกบ้างนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ด้วยสายตา แมกกาซีน เช็คตัวท่อนะครับ อันนี้ชุดลั่นไกนะครับ ตัวท่อนอกนะครับ ไม่หักนะครับ อันนี้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวเขี้ยวท่อนอกนี้นะครับ ไม่หักเนาะ ตัวลูกสูบนะครับ สปริงใช้งานได้ดีอยู่ ก็จะมีบูทรองอยู่นะครับ นี่เนาะ เดี๋ยวมาทดสอบยิงกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแก๊สนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเติมแก๊สนะครับ เลื่อนเจ้าตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ขยับ เติมแก๊สนะครับ มีเสียง ซึมซึมเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนโอลิงก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่า น่าจะรั่วเยอะอยู่ เห็นเนาะ อาจจะแถวๆฐานแม็กนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีนะ เดี๋ยวเราดูระบบกันก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีลูกนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เดี๋ยวเติมลูกกันนะครับ คือว่าหา loader ไม่เจอจะเป็น จะกรอกมือเอาเนาะ ก็ นะครับ ค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะไม่มี loader นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ลูกไปสัก สี่ห้านัดเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ สอง สี่ หก แปดนะครับ อันนี้แก๊สยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเติมเพิ่มไปนะครับ แปดนัดนะครับ มีอาการแก๊สรั่วซึมเนาะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวแก้ไขให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมยินเสียงไหมชัดเจนนะครับ โอเค ทดสอบยิงนะครับ แปดนัดนะครับ ออกครบ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ก็มีปัญหาแค่ตัว แก๊สรั่วซึมนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ แก้ไขให้นะครับ แล้วก็จะลงขายให้นะครับ ส่วนท่านที่ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่าเป็นท่านไหนเนาะ เดี๋ยวทำการโอนเงินให้นะครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ครับ ก็ลองสอบถามมาเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้าสั่งซื้อเดี๋ยวทำการแก้ไขอาการ แม็กรั่วซึมให้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ปืนสั้นอัดแก๊สมือสองสวยๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ